สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A พี่พี่ค่ะ วันนี้นะคะ อัปเดตรถสวยๆอีกหนึ่งคัน ไม่ใช่สิคะ อัปเดตให้ทั้งแถบเลยค่ะ วันนี้พี่คะเรามีรถเข้าใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เรามารวมกันบ้างดีกว่านะคะ ดงนี้นะคะ พี่ขาบอกเลยนะคะ Altis เยอะมากมีทั้งโฉมใหม่ และก็โฉมก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะคะ พี่ๆคะคันนี้สีแดงโดดเด่นขนาดนี้ตัว GR Sport ใครสนใจนะ สอบถามรายละเอียดได้เลยสเปคโคตรว้าวใครนะคะที่ชอบนะ ชอบนะคะ รถอึดถึกทนนะคะพี่ๆคะโตโยต้า Altis แนะนำเลยขับไปเป็นล้านกิโลไม่เป็นไรแน่นอนพี่ๆคะใครนะคะที่สนใจนะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยหรือนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาได้ ใครที่มองหารถกำลังใช้งานนะคะ รถที่ต้องการจะใช้งานแล้วยัง ต้องการที่จะสามารถนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆพี่หนูแนะนำเลยนะคะโตโยต้าเป็นรุ่นไหนก็ได้โตโยต้าเป็นรุ่นไหนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้โตโยต้าของเราโคตรสวยโคตรว้าว ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยพี่ขาอย่างเช่นคันนี้อ่ะไหนๆเดินมาถึงคันนี้แล้วเราแวะสักหน่อยพี่ขาโตโยต้าอะไรเอ่ยโตโยต้าวีออส1.5 ตัวท็อปค่ะ 399,000 บาท ปี 2019 สีขาว คันนี้ไม่ใช้งานเพียงแค่หลักหมื่นนะคะ ไม่ใช้งานหลักหมื่นนะคันนี้พี่ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ตัวไฮนะคะ แล้วเป็นตัววีออสนานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ พี่ขาสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลย ตัวท็อปเลยของเรานะคะ หรือนะคะสาวกรถอีโคคาร์แล้วชอบแบรนด์โตโยต้าจัดมาเลยสวยๆ คุ้มๆ เลยคันนี้โตโยต้ายาริสแบบ 5 ประตูพี่ขาแฮชแบ็กตัว 1.2 ตัวสปอร์ตนะคะคันนี้เป็นตัวสปอร์ตปี 2022 ไมล์นะคะ ใช้งาน 18,000 กิโล 419,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 เท่านั้นเอง 7,000 กว่าๆใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยสภาพโคตรดีโคตรสวยแท้แน่นอนแท้แน่นอนเดิมนะ 100%ตัวไมล์ตัวไมล์เนี่ยเราไม่มีการกรออยู่แล้วพี่ๆขาถ้าชอบนะ รีบจับรีบจองกันให้ไวหรือนะคะ สอบถามทักเข้ามาได้เลยชอบคันไหนรุ่นไหนสเปคไหนสอบถามกันเข้ามาได้ หรือดูทะเบียนไม่ทันนะคะ พี่ดูทะเบียนไม่ทันพี่ทักเข้ามาได้นะคะ อยากดูนะคะสเปคไหนอยากดูรุ่นไหนนะคะ อยากดูยี่ห้ออะไรนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่าง สามารถแอดไลน์ได้ด้วยเบอร์นี้เป็นเบอร์ส่วนตัวค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ พี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจนะคะ ให้คำปรึกษาได้ฟรี ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะ ช่วงนี้นะ อาชีพที่ประกอบมีเอกสารนะคะ ชัดเจนพี่คะรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ อันนี้ไม่จกตาเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเครดิตดีประวัติดีพี่ขามีเครดิตอยู่นะคะ ใช้งานนะคะ สินเชื่อหรือการหรือมีการนะคะ ถือบัตรเครดิตหรือผ่อนสินเชื่อผ่อนนู่นผ่อนนี่ผ่อนนั่นผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนอะไรอยู่ผ่อนก็ตามไม่ต้องคิดว่าซื้อไม่ได้นะคะ ถ้าผ่อนดีผ่อนตรง ถ้าพี่ผ่อนดีผ่อนตรง ไม่ได้มีประวัติแบ็คลิสต์บูโรนะคะ ไม่ได้มี2งวด3งวดทบนะ ไม่ได้มี2งวด3งวดทบนะคะ นี่แสดงว่าเครดิตของพี่นะคะไม่ได้เสียนะคะ พี่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ มีอะไรบอกกันให้หมด ถ้าเราบอกกันแต่แรกนะคะ พี่ขาเราจะได้หาทางหลบให้พี่ไม่ต้องกลัวอยู่นะอิ๋วเป็นคนที่นะคะ จะทำให้พี่สามารถได้ขับรถ แต่ขออย่างเดียวจริงใจต่อการบอกกันนะคะ พี่ขามีอะไรบอกกันให้หมด พี่ดูรถเราสิ400 500 คันนะคะ พี่ขา400 500 คันนะคะ มีเข้าใหม่มาเรื่อยๆ วันนี้เข้ามาใหม่เกือบ10 คันนะคะ แล้วก็ติดจองกันเข้าไปแล้วนะคะ 3-4 คันภายในวันเดียวนะคะ เฉพาะรถที่เข้าใหม่ยังไม่รวมรถที่อยู่ที่นี่นะคะ เรามีนะคะเข้ามาใหม่ทุกวันนะคะ แล้วก็มีปล่อยออกทุกวัน เพราะฉะนั้นรถของเราไม่จอดแช่นานแน่นอนพี่ขาสนใจนะ สอบถามรายละเอียดได้เลยฟรีดาวน์ได้ทุกคันค่ะพี่ฟรีดาวน์ได้ทุกคันย้ำนะคะ ไม่โกหกและไม่จกตานะคะ มีผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ 3,000 4,000 5,000 ไปจนถึงหลักหมื่น 20,000 ขึ้นอยู่กับสภาพและสเปครถที่พี่รับนะคะ ส่วนใหญ่นะคะรถของเรานะคะ ไม่ได้มีแบบว่าพลิกคว่ำนะคะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ 100% พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเราไม่รับอยู่แล้วค่ะพี่คะ แล้วก็นะคะรถนะคะที่มีการดัดแปลงนะคะ มีการปรับสภาพมาเลขเครื่องไม่ตรง ตัวถังไม่ตรงนะคะ หรือนะคะมีการ remap เครื่องอย่างเงี้ยค่ะ เกียร์เปลี่ยนเครื่องยนต์เปลี่ยนเราไม่เอานะพี่ไม่รับเลยซีเรียสมากแล้วกรอไมล์เราไม่เลยนะกรอไมล์เราไม่เอาเลยพี่ขาเรามีตั้งแต่นะคะเบนซ์ลงมานะคะโตโยต้าก็มีแคมรี่ก็มาพี่ขานะคะซีวิกก็มีซีวิก FC มีหมดนะคะพี่ขานะคะโตโยต้าน่าจะเป็นแคมรี่ดูคันนี้ สีขาวมุกสวยเด่นเป็นสง่าขนาดนี้พี่ขาโตโยต้านะคะแคมรี่ 2.5 ไฮบริดพรีเมียมปี 2019 959,000 บาทไม่ใช้งาน 95,000 กิโลเมตรเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นไม่เกิน 20,000 คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นไม่เกิน 20,000 ค่ะ ขอรายได้นะคะ30,000 ปลายๆนะคะ 30,000 ปลายๆไปหา 40,000 ก็ได้ค่ะพี่ค่ะซื้อคนเดียวจบเลยบัตรประชาชนแค่ใบเดียวเครดิตไม่มีปัญหาพี่จัดเลยคันนี้โคตรสวยบอกเลยนะ พรีเมียมนะหลังคาดำนะคันนี้ออกห้างป้ายแดงพี่ว่ากี่ล้านล้านไปปลายเลยนะคันนี้นะคะพี่ไม่ต้องห่วงเลยอยู่กับเรานะไม่ถึงล้านอยู่กับเราไม่ถึงล้านแล้วได้ตัวโคตรท็อปคันนี้นะคะขับเข้าไปข้างในแล้วโหไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนหนูบอกเลยนะคะแรงสั่นสะเทือนมันจะเป็นแบบไหนก็ช่างแต่ข้างในนะคะโหลูกเด็กเล็กแดงนะนอนอยู่หลับไม่รู้สึกบอกเลยหลับไม่รู้สึกค่ะรถเราสวยทุกคันหรือจะเป็นแบบนี้นะคะ Honda Accord ค่ะโทษที Honda Civic ค่ะ FC นะคะคันนี้พี่ขาก็สวยเหมือนกันนะคะไม่ชอบสีดำจัดมาสีขาวนะคะคันนี้ก็สวย Civic FC ปี 2019 คันนี้น่าจะเป็นตัวท็อปนะเดี๋ยวดูก่อนคันนี้เหมือนจะเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวรองท็อปค่ะคันนี้ตัวรองท็อปขอประทานอภัย599ตัวรองท็อปปี 2020 ไมล์ 90,000 ไมล์ 90,000 ปี 2020 599,000 บาทผ่อน 8,000 9,000 เท่านั้นเองคันนี้นะคะหรือจะเป็นทรงสปอร์ตนิดนึงนะคะตัว RS ค่ะพี่ขานะคะ Civic นะCivic 1.8 นะคะตัว RS พี่ขาคันนี้ปี 2022 ไมล์ 58,000 899,000 บาทตัว RS โทษทีเครื่อง 1.5 นะคะ ตัว FE โคตรสวยอะ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อน FE 1.5 RS ค่ะคันนี้หลงกันไปหมดแล้วพี่คะ ถ้าใครอยากได้รถ Civic แล้วชอบรถหล่อๆแบบนี้พี่ดูดินะคะไฟท้ายอย่างนี้ FE แน่นอนถัดข้างๆนะคะตัว FC ค่ะนะคะชอบสเปคไหนชอบรุ่นไหนทักเข้ามาเลยทักเข้ามาเลยฟรีดาวน์ได้ทั้ง2คันนะคะหรือจะเป็นคันนี้ค่ะพี่ขา FC อีก1ตัวนะคะอีก1คันคันนี้นะคะถ้าดูไม่ผิดจำไม่ผิดตัวท็อปแน่เลยอะ ถ้าดูไม่ผิดจำไม่ผิดนะคะตัวท็อปแน่เลยนะคะพี่ขาออปชั่นมีมาให้ครบเต็มแล้วแน่นอน 100% เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบสเปคไหนรุ่นไหนนะคะทักเข้ามาได้เลย589ตัว EL บอกเลยคันนี้ปี 2019 สภาพโคตรสวยสีขาวมุกด้วยนะคะชอบแล้วรีบจับรีบจองเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างพี่ขาสามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะใครที่เป็นสาวกแล้ว Honda ตัว Civic นะพี่มันไม่ค่อยมีนะ Accord ก็หายากนะช่วงนี้นะคะราคาเราก็ดีซื้อออกไปมี warranty ของทางร้านให้ด้วยประกันเครื่องเกียร์เราก็มีให้ว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเราก็มีให้ของแถมเรามีให้จุกๆถ้าชอบแล้วนะคะทักเข้ามาได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้โทรได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเรื่อยๆเลยสำหรับคลิปนี้ EP นี้มาอัปเดตสต็อกให้เห็นกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอิ๋วไว้ด้วยฝากอีกหนึ่งช่องอิ๋วรถกระบะมือ2เพชรยนต์ใครที่เป็นสาวกรถกระบะต้องการหารถกระบะใช้งานเมื่อไหร่นะคะรบกวนติดตามช่องไว้ด้วยรถกระบะนะคะช่องอิ๋วนะคะสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะบอกเลยสภาพสวยเกรด A ทุกคันนะคะผ่อนเริ่มต้นหลักพันเท่านั้นสนใจสอบถามทักได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ